ครับวันนี้มาแนะนำนะครับเป็นผ้ายันต์นะครับ ผ้ายันต์คชสีห์หนุนดวง ของหลวงปู่โทน ขันติโกวัด บ้านพลับอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี มีหมายเลขประจำด้วยนะครับ ห้าสาม นี่นะครับ เป็นยันอักขระออกแบบได้ดูหน้าเข้มขลังก็จะมีพระชัยอินแปลงนะครับอยู่ข้างบนนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นรูปหลวงปู่ยาท่านโทนนะครับ ก็จะมียันดวงต่างๆนะครับมีคชสีห์ ถึงเรียกว่า หนุนดวงครับผม หลวงปู่โทนวัดบ้านพับอยู่อำเภอเคืองในนะครับท่านเป็นศิษย์สายสำเร็จลุนนะครับ พุทธคุณเข้มขลัง ครับมีอักขระยันนะครับผม อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับหลวงปู่โทนนะครับ สวัสดีครับ